สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเที่ยวเนาะ นะคะ เรากำลังจะไปที่ เชียงคานนะคะ ไปเที่ยวเชียงคานนะคะ แล้วก็ขึ้นแอร์เอเชียนะ วันนี้ต้องมาสายนะคะ เลยไม่ได้ถ่าย อะไรนะ เลยไม่ได้ถ่าย รถที่มานะคะ ต้องใช้ พูดถึงต้องสายมากเลย ต้องปลุกตั้งแต่ตีห้าไอ้ตี ตีสี่สี่สิบห้าค่ะ ไม่ตื่นเลย ตื่นหกโมงสามสิบห้า นะคะ อันนี้กินเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวต้อมจะทยอยลงนะคะ ไม่รู้จะเป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่า คิดว่าที่เชียงเชียงคานเนี่ยจะเป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะ แต่ก็จะถ่ายแบบ แบบเราๆนะ อ้าว มันหลุดเข้าไปละหลอด ก็กินแบบนี้เลย หลอดแบบ อะไรอะ สั้นไป นะ แบบพับด้วยนะ ต้องก็พับไว้ เผื่อว่ามันจะไม่หลุดเข้าไปนะ เล่าต่อนะคะ กล้องตั้งแบบนี้นะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าตั้งแบบ อันนี้ทางตรงใช่ไหม ถ้าตั้งแนวนอนมันจะแบบมันต้องใช้ตัวตั้งกล้องนะคะ ตัวไม้เชลฟี่นะ แล้วต้อมก็ไม่อยากทำ เพราะว่ามันจะดูเป็นงานเป็นการไปนะ ตื่นหกโมงสามสิบห้า คิดว่ามาช้าแน่นอน เพราะว่า ตื่นเต้นมากอะเป็นการเดินทางครั้งเดียวจริงๆ แล้วมาครั้งเนี้ยเราต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยไง เพราะว่าเราไม่ ยังไม่อยากกลับไปที่บ้านค่ะ เพราะว่านะ เราอยากใช้เวลา แบบของเราจริงๆ ซึ่งต้อมไม่เคยทำนะ ไม่เคยไปเที่ยวไหนคนเดียวนะคะ ส่วนส่วนมากที่มาก็มาประมาณ สองครั้งสามครั้งแล้วค่ะนะ ครั้งแรกๆเรามาส่วนมากเราจะอยู่กรุงเทพนะคะ พี่ชายต้องเข้าอยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ อยู่แถวกรุงเทพค่ะ เที่ยวกินแถวกรุงเทพ แล้วก็แม่เขาก็มาเยี่ยมพี่ชายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า พี่ชายเขาก็อยากจะให้แม่มาใช่ไหม แม่อายุมากแล้วนะคะ เขาก็ ให้ญาติพามา ขึ้นเครื่องมา มาหาเขาที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นต้อมก็เดินทางไปเยี่ยมได้อะไรแบบนี้ค่ะ ครั้งนี้เลยบอกเลยว่ามาคนเดียวจริงๆ แล้วก็แบบ ตื่นเต้นมาก ตั้งแต่ต่อเครื่องแล้วนะคะ ที่สเปนมาที่ เอ่อ โดฮาแล้วมาที่กรุงเทพ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเรื่องเครื่องให้ฟังนะคะ ถ้ายังมีรูปประกอบนะ แต่ถ้าไม่มีรูปประกอบต้องคิดว่าไม่เล่าอ่ะนะ อาจจะเล่าตอนที่ต้อมทำวิดีโอช่วงที่ไปอยู่เชียงคานนะคะ พูดถึงต้อมไม่ค่อยกินซอสแล้วนะ พวกซอสเนี่ยค่ะ ต้อมไม่ค่อยกินแล้ว แต่ว่าเป็นอาหารคลีนก็ได้นะ แต่ว่าไม่ได้แต่เวลาเราเที่ยว มันไม่ได้นะคะ มันไม่ได้ มันหาไม่ได้ อย่างเมื่อวานต้องไปเจอที่คลองสานน่ะ เป็นอาหารคลีนจริงๆนะ แล้วอร่อยมากค่ะ พูดเลย อร่อยมาก มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ แล้วก็ ข้าวบ้านเราเขาเรียกข้าวก่ำนะคะ มีลาบไก่ ใส่แต่พวก เอ่อ น้ำ เอ่อ มะนาวหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรแบบนี้ คือทำมาจาก เอ่อ พวกผักพวกอะไรเห็นเขาบอกนะคะ คืออร่อยจริงๆ แล้วเขาเหลือแค่สามกล่อง มาเล่าเรื่องรถต่อดีกว่า รถต้มกินตะเกียบไม่ค่อยเป็นนะ ใครเป็นมั่ง กินไม่เป็นค่ะ เล่าต่อนะคะ โชคดีของต้อมมากๆเลยที่ต้อมจองโรงโรงแรม ต้อมคิดไว้ถูกเลย ถ้าไม่ใช่โรงแรมนี้นะ ตกเครื่องค่ะ นะ เพราะจริงๆโรงแรมเนี้ยต้อมไม่เคยใช้รถเมล์เลยนะ ใช้มอไซค์รับจ้างแค่ครั้งเดียว เพราะเราคิดว่าโรงแรมห่างกับดีไอคอนสยามที่ต้อมบอกนะ จริงๆแล้วต้อมมาพักเพื่อต่อเครื่อง แล้วก็มาพักเพื่อทำแบงค์นะ ทำเรื่องเกี่ยวกับธนาคาร ก็เลยคิดว่าอยู่สองวันนะคะ เพราะว่ากลัวมันแบบกลัวมันไม่ทันจริงๆอ่ะ อยู่แค่วันเดียวก็ได้นะคะ คืนเดียววันต่อมาก็เดินทางไปเลย เราจะไปที่ไหน ไป ไปเหนือไปใต้ไปได้เลย อันนี้ก็ถือ ถือว่าโชคดีมาก ตื่นขึ้นมา หกโมงสามสิบห้า คือต้อมตอนเนี้ยตั้งแต่มายังไม่ได้นั่งสมาธิ แต่มีนอนสมาธิ <laughs> คือ คือนอนให้มันหลับอะค่ะ แล้วก็ตอนที่นอนน่ะเมื่อคืน ต้อมคิดว่าที่นาฬิกามันไม่ดังเนี่ย เพราะว่าต้อมเปิดเพลงสมาธิ มันเป็นเพลงที่ต้อม แบบเพลงธรรมชาตินะ ต้อมเปิดเวลาต้อมทำสมาธิ ถ้าเวลาต้อมนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่าย หรือว่าตื่นเต้นเนี่ย ต้อมจะเปิดเพลงนี้ ต้อมก็เลยเปิดเพลงนี้ไว้เมื่อคืน ปรากฏว่า มันไม่ปลุก มันคงผสมกันมั้งเสียง เลยไม่ได้ยินเสียงค่ะ ตื่นขึ้นมา โอ้ หกโมงสามสิบห้า โชคดีของต้อมอีกแหละ ต้อมเตรียมของไว้หมดแล้ว ก็จะมีแบบ เอ่อ ถุงใส่เสื้อผ้าที่สกปรกที่เราใส่แล้วนะคะ มันไม่มีเครื่องซัก ก็จะไปหาชักซักที่แถวนั้นแหละนะ ไม่มีก็คือเอาตัวใหม่มาใส่เรื่อยนะ เพราะเมื่อวานต้องไปซื้อเสื้อผ้ามา ได้มาสองชุดนะคะ เสื้อสอง กางเกงสอง ขาสั้นขายาวนะ แล้วก็มีกางเกงที่เราเตรียมมานิดหน่อยนะ อย่างที่ต้อมบอกเอามาแค่ กางเกงสองสามตัว เสื้อประมาณสองสามตัวได้ แล้วก็มีเสื้อนอนนะ ที่เมื่อวานต้อมบอกเสื้อสองตัวคือไม่อยากสาสาธยายไปยาว ก็ ก็คือเอามาน้อยจริงๆครับ กระเป๋าแฟบเลย ขึ้นเครื่องที่สนามบินเอ่อ ลียงอะ เขาก็ไม่มองนะ ฝรั่งเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ แต่คือเหมือน เหมือนเราจะบินในต่าง อยู่ใน ในประเทศอะ เพราะกระเป๋ามันน้อยมาก นะ อ่า เล่าต่อนะคะ แล้วต้อมก็มาขึ้นสกายเทรน ไม่มีการดูป้ายทั้งนั้น เพราะต้อมรู้ว่าถ้าต้อมมายืนดูป้ายเนี่ย ต้อมไม่ทันแน่นอน ถามเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลยค่ะ ก็ไปหาเจ้าหน้าที่ เขาก็ทำงานแล้ว เพราะว่าหกโมงสามสิบห้า เอ่อ รถสกายเทรนหรือรถไฟฟ้าเนี่ย ที่ต้อมเช็คมาก็คือเขาเปิดทำการเนี่ย ตีห้านะ บางคนบอกตีห้าครึ่ง แต่ต้อมเช็คเมื่อวานก็คือตีห้านะคะ ตีห้า แล้วก็ ต้อมก็คิดว่าต้อมตื่นมาสี่โมง ตีสี่สี่สิบห้า เก็บของเช็คอะไรเรียบร้อย ก็คงจะลงมาตีห้า แต่เชื่อไหมเมื่อเช้าต้อมไม่ได้ ไม่เตรียมอะไรเลย โยนอะไรยัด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  โอ้โห รีบซุดแล้วออกมา รีบ อะไรนะ ปิดกระเป๋ารูดซิปว่างั้น ก็รูดซิปนั่นแหละค่ะ แล้วลงมาค่ะ บอกเจ้าหน้าที่มีอะไร มีอะไรเหลือค้างนะ พี่ขอมาทวงตอนหลัง คือไม่ห่วงเลย รู้แต่ว่าเอกสารข้างใน ของเราที่สำคัญ อยู่ในกระเป๋าหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตเงินอะไรเงี้ย บัตรประชาชนต้องเตรียมมาแล้ว คือถ้ามันจะหายไปก็จะมีพวกรองเท้าพวกเสื้อเงี้ย แต่ไม่หายค่ะ มาคิดดูละ ก็จะมีแต่ของกิน เพราะต้องซื้อกล้วยมา แล้วของกินแล้วก็ถั่วเหมือนเดิม ถั่วปิสกัส ซื้อมาเมื่อวาน แต่ว่ามันอบเกลือ ต้องเลยไม่กิน กินไปนิดหน่อย อย่างที่บอกต้องพยายามไม่กินพวกซอส ไม่กินพวกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ถ้า ถ้าได้เนาะก็จะดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะคะ แล้วก็ ต้องก็ลงมาบอกกับน้องเขาว่าฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา <laughs> มีการบอกฝากไว้ก่อนกลับมาเอา คือต้องต้องมาอยู่แล้วนะคะ จะเข้ามาเยี่ยมพี่ชายอยู่แล้วนะคะ ก่อนจะกลับแล้วมาเยี่ยมญาตินะคะ นิดหน่อย คือต้องขอเอาตัวตัวเองเป็นหลักแล้วกัน เพราะมาหลายปี ก็จะเอาแบบ คนรอบข้างนะคะ แต่มันไม่ใช่คนรอบข้างหรอก เพราะว่าเรามากับสามีด้วย ค่อนข้างที่จะ เขาค่อนข้างที่จะ เราค่อนข้างที่จะ หมายถึงว่าคิดถึงใจเขา เราก็จะไม่ทางเอนไปมาก ถ้าเขาแบบว่าเออไม่อยากไปเราก็ไม่ไปอะไรแบบนี้ค่ะ สามีเขาก็ตามใจ แต่จริงๆเรา เราก็ดูออกอะนะ สามีภรรยา เพราะฉะนั้นก็เขามาเที่ยวก็อยากให้เขาได้เที่ยว จะบอกแม่ประจำเลยว่าอยู่กับแม่เท่านี้นะ แล้วขอเที่ยว ขอพาลูกๆเที่ยว เพราะว่าปีหนึ่งเขามาครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ พวกเขาอะ อย่างต้อมเนี่ยก็ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง ตอนนี้ต้อมเปลี่ยนมา คิดว่าน่าจะมาปีละสองครั้ง หรือสามครั้งนะคะ ปีนี้ก็เลยลองมาก่อน นี่ครั้งที่สอง เออ นี่ครั้งที่หนึ่งของปีนี้ ปีที่แล้วก็คือมาตุลา ตอนแรกต้องจะมาเดือนมกราด้วย แต่งานไม่เสร็จนะ อย่างที่บอก งานขายของนั่นแหละ มันไม่เสร็จ มัน มันยาว ยาวเรื่อยๆนะคะ อ่า เล่าต่อก็ขึ้นสกายเทรน ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาเลย ไม่ดูป้าย เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ขึ้นตรงนี้ ที่กรุงธนบุรีมันจะมี อ่า สาย สายสีทองนะ ต้องเรียก แล้วก็สกายเทรน อ่า ที่จะเข้าใน เข้าในกรุงเทพค่ะ ก็เขาบอกว่าไม่ ไม่ใช่ตรงนี้นะ สายสีทองที่ต้องไปซื้อนะ เขาบอกว่าไป ไปซื้อสกายเทรนตรงนี้เลย ก็คือรถไฟฟ้าตรงนี้ ต้องก็เดินไปตามที่เจ้าหน้าที่บอกเลยค่ะ ก็ไปถามเขาว่าเราจะไปหมอชิดนะ ให้เขาแนะนำเลย เราจะไปลงสถานีไหน เขาก็บอกราคามา ต้องจำราคาไม่ได้ก็เช็ค เช็คเองแล้วกันนะ เขาบอกว่า เอ่อ ต้อง คือต้องไปดูมาก ต้องดูมาใน YouTube เยอะอะ ต้องบอกว่าต่อพญาไท เขาบอกว่าไม่ใช่ไปต่อที่สยาม ไปต่อเครื่อง ไปต่อที่สยามเลย ลงปุ๊บก็ไปที่สยามนะ แล้วก็ไปหมอชิดนะคะ อืม ไปลงสยาม แล้วขึ้นรถไปหมอชิด สถานี สถานีหมอชิดนะคะ จากสยามไปสถานีหมอชิด ไม่นานเลยนะคะ บอกเลยว่าต้องมาถึงที่นี่ไม่นานเดี๋ยวจะบอกเวลามา ก็พอลงจาก ที่มาจากกรุงธนบุรี ลงปุ๊บ จะไปสยามก็ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ อยู่ที่เดียวกันเลยชั้นเดียวกัน แค่ซ้ายขวาแค่นั้นเอง ก็คือพอเราลงมาก็นู่นข้างหน้าเราก็เป็นมาหมอชิดเลยนะ ต้อม ต้อมก็ไปถามผู้หญิงอีกคนเพื่อให้ความแน่ใจนะ เขาก็มากับต้อมตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เขาบอกจะไปสถานีไหน ต้อมก็ไม่บอก ต้อมบอกว่าต้อมลงสยามแหละ พอต้อมลงสยามปุ๊บ <laughs> ต้อมก็เลยถามเขาอีกว่าจะไปหมอชิด เห็นเขายืนอยู่ เพราะเขา เขาก็เริ่มมองแล้วแหละว่า เออ เราจะไปถูกไหมอะไรเงี้ย ด้วยความที่คนไทยเนาะ มีน้ำใจ ต้อมก็เลยถามเขาว่า เออ พี่ เออ มันไม่ใช่พี่ เออ ต้อมไม่รู้พี่น้อง ต้อมก็เลยถามว่า เออ จะไปที่หมอชิดค่ะ บอกเนี่ยหมอชิด เอ่อ ขึ้นฝั่งตรงข้ามเลย นี่ไง รถ แต่ว่าช้าตอนที่รอรถมา นอกนั้นไม่ช้าหรอก แป๊บเดียว สิบห้านาทีถึงหมอชิดแล้ว เขาก็พูดอย่างเงี้ย แต่จะช้าตอนที่รอรถ แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมาไม่ ไม่บ่อยเหมือน เหมือนวันธรรมดานะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ ต้อม ต้อมก็บอกโอเคค่ะ โอเค แล้วก็ขอบคุณเขา แล้วก็มาที่หมอชิดค่ะ แล้วก็มาลง มาลงสถานีหมอชิด ก็นะคะ ก็ลงลิฟต์ค่ะ แล้วลิฟต์มันจะมีชั้นสอง แล้วพอลงลิฟต์ไปปุ๊บ ก็จะไปที่ประตูสามค่ะ ลงประตูสามปั๊บ ก็ไปลงที่ ง่ายมาก ก็คือลงประตูสามปั๊บ มันก็เหมือนบังคับเลย บังคับลงเลย ไม่ลงก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะ ก็บังคับลงก็จะเป็น อ่า ป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์ก็จะมีเขียนบอกหมดเลยค่ะ รถเมล์สายอะไรบ้างสายสายสามสามสิบสี่อะไรของเขา แล้วก็มี เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือรถ ที่จะมา airport นะคะ รถที่จะมาสนามบิน ต้อมก็ยืนรอ ความที่ต้อมเป็นคนแบบ ตื่นเต้นอยู่แล้ว แล้วก็กลัวด้วย ต้อมก็เลยถามน้องคนหนึ่งว่า มี เอ หนึ่ง จริงไหมตอนนี้เขาก็ยิ้มยิ้มเขาบอกว่ามีมีค่ะพี่มี แล้วถามถามงั้นแหละค่ะเพื่อเพื่อความชัวร์นะ เห็นมันเขียนอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เราใจร้อนไงแล้วบวกกับเราคิดว่าเราตื่นสายแล้ว คือมันก็สายจริงค่ะ ถ้าเป็นรถเอ่อรถแท็กซี่นะ ไม่ทันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถอะไรทั้งนั้นไม่ทันแน่นอน คือบินรถที่มาท้องฟ้าเท่านั้น Skytrain นะถึงจะทันนะ หรือเป็นรถไฟใต้ดินต่อแล้วแต่ใครจะอยู่ตรงไหนนะ แต่พอดีต้อมโชคดีไง ต้อมเลือกโรงแรม Hop Inn ที่บอกไง ตั้งแต่ต้อมจะไปไหนต้อมใช้ Skytrain ตลอดนะคะ ก็เลยมัน มันเร็วอะ แล้วมาคราวหน้าต้อมก็จะทำเป็นทำแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่ามาคราวหน้า เราก็คือมาพักเครื่องเฉยๆเราไม่ได้คิดจะอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว เพราะเรา แต่ก่อนเราทำงานอยู่กรุงเทพ ขอดื่มน้ำหน่อยนะคะ ขอยกขวดเลยเพราะว่า หลอดมันจมไป เพราะว่าเราทำงานที่นี่มันสิบกว่าปีห้าสิบหกปีแล้วตอนนี้ เรา เราไม่คือแค่พักพักเครื่องเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องก็ไปแล้วนะคะ นั่นแหละ เราขึ้น อาร์ หนึ่ง ก็มาลงที่ประตูห้าค่ะนะ ชานที่หนึ่งชานอะไรนะประตูขาออกนะ ในประเทศนะคะ ต้อมก็อยู่ที่อาคารสองนะตอนนี้มันจะมีอาคารหนึ่งอาคารสองแล้วมันก็ติดกันค่ะเชื่อมกัน เชื่อมกันเลยนะ นั่นแหละค่ะ เวลาที่ต้องใช้นะไม่นานเลยนะ ต้อมจำได้อะตอนที่ต้อมขึ้นรถไฟฟ้าที่อยู่กรุงธนบุรีต้อมไม่ได้ดูเวลาเลย แม้กระทั่งโทรศัพท์ต้อมเนี่ยยัดเข้าไปในกระเป๋าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยมาถึงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ต้องบอกน้องโทรหาพี่ก่อน เขาก็ยิ้มยิบเขาก็รู้ค่ะเราลุกลี้ลุกลนอ่ะ คือล้างหน้าอย่างเดียว เราบอกว่าโทรหาพี่ก่อนโทรศัพท์พี่อยู่ในกระเป๋าแน่นอนนะคะ เขาก็โทรแล้วก็อยู่ในกระเป๋าจริงๆต้องบอกโอเคแค่นั้นแหละพี่วางใจแล้ว น้องเช็คกระเป๋าเช็คอะไร ถ้ามีอะไรเหลือพี่มาเอาอย่างอย่างที่บอกค่ะพอขึ้นกรุงธน ไม่ได้ดูเวลาค่ะไปดูเวลาตอน ตอนที่อยู่รถไฟฟ้าเริ่มค้น โทรศัพท์ขึ้นมาดูนั่นดูนี่ดูนี่ดูนั่นเอานี้ขึ้นมา ค่ะเอา พูดถึง เอาทุกอย่างที่เราไม่เห็นน่ะจากกระเป๋าต้องใช้เป้ด้วยมีเป้มีกระเป๋าถือ เหมือนกระเป๋าถือของผู้หญิงนะคะแล้วก็มีกระเป๋าใหญ่ กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆเลยนะคะ ต้องซื้อซื้อเพิ่มนะคะ ซื้อกิโลเพิ่มนะ เพราะเราสามีบอกไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรนะซื้อเพิ่มนะต้องเดี๋ยวต้องจะอุบลไปกรุงเทพเนี่ยก็ขึ้นแอร์เอเชียเหมือนกัน ก็ซื้อกระเป๋าเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันไม่พออยู่แล้วค่ะ จะไปคิดว่าเจ็ดกิโลแปดกิโล เพราะว่าพอต้อมเดินออกไปข้างนอกเห็นอะไรต้อมก็อยากซื้อเนาะ คือนานๆเรามาทีก็ซื้อกระเป๋าเพิ่มค่ะ ตอนนี้ต้องโหลดกระเป๋าแล้วนะ มานั่งกินนะ ก็คือมาถึงที่นี่นะ เอ่อออกจากสยามใช่ไหมเจ็ดโมงห้านาทีแล้วนะ ประมาณนั้นนะคะ มาถึงที่นี่ไม่ถึงแปดโมงเลยค่ะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งค่ะ ที่ต้องอยู่เนี่ย คิดดูอะเร็วมากกะกะเอาแล้วกันนะ เพราะเป็นเวลาที่กะกะ เพราะว่าตื่นตื่นเต้นมากนะ แล้ววิดีโอนี้ต้องจะลงค่ะ ลงแค่ช็อตนี้ แล้วไปถึงเชียงราย อืม ไปถึงเลยอาจจะตัดต่อเป็นวิดีโอชุดหนึ่ง เพราะว่าต้องค่อนข้างที่จะพูดมากนะ ตื่นเต้นด้วยนะ ใครที่อยากมาแล้วแบบเอ่ออยากมา เดินทางมานะคะ แล้วต่อเครื่องต่ออะไรในประเทศเนี่ย ต้องว่ามันง่าย ถ้าเราหาที่พักใกล้ ใกล้ จะใกล้สนามบินก็ได้ ใกล้ใกล้สกายเทรนก็ได้นะคะ ส่วนต้อมอ่ะต้อมอยากอยู่ไกลแต่มีสกายเทรนต้อมก็อยู่ไกลนะ แถวฝั่งธน แล้วก็สงบดีนะคะ ก็มาสกายเทรนเนี่ย มาใช้เวลาไม่นานเลย อย่างสุวรรณภูมิที่วันที่ต้อมจะกลับเนี่ยก็เช้าด้วยนะ แต่ต้อมมีโรงแรมในใจแล้วนะคะ เคยไปพักกับเขา เขามีรถตู้ไปส่ง จะให้เขามารับที่สุวรรณภูมิ เดี๋ยวจะโทรติดต่อเขาตอนที่อยู่นู่นแหละค่ะ ตอนที่อยู่บ้านหรืออยู่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าต้อมจะขึ้นเครื่องเจ็ดโมงค่ะ มันจะคือจะเช้ามากอะ ขึ้นเครื่องกลับอะค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ต้อมก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ หวังว่าคลิปนี้ถึงจะเป็นการเล่าแต่ว่า คิดว่าทุกคนคงจะปะติดปะต่อได้เนาะ ก็เล่าแบบละเอียดเลยนะคะ ขึ้นสกายเทรนมาจากฝั่งธนเนาะ กรุงธน เอ่อ กรุงธนบุรีนะคะ สถานีนั้นนะ มาต่อที่สยามนะคะ แล้วมาต่อ มาต่อที่สถานีหมอชิตนะคะ ลงหมอชิตไปต่อที่รถบัสนะ รถแอร์บัสนะคะ อ่า เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็มาหยุดที่สนามบิน เอ่อ ดอนเมืองนะคะ ประตูที่ห้านะคะ อาคารหนึ่ง อาคารสองนะคะ ก็เชื่อมกันนะ ก็คืออาคารหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ